ให้นึกภาพง่ายๆเลยดีกว่าคิดว่าหัวใจเราเป็นปั๊ม
ค่ะ
หลอดเลือดเป็นท่อ
อ้อ
นะคะส่งสารอาหารส่งออกซิเจนเองเนี่ยถ้าเกิดอะไรขึ้นกับหลอดเลือดแน่นอนแหละมันจะไปอุดตันท่อ แล้วก็ส่งไม่ถึงตัวหัวใจ
อืม
สารสกัดตัวตัวหนึ่งก็คือสารสกัดจากจมูกข้าว จมูกข้าวตัวนี้นะครับภายภายในของมันเนี่ยมันมีสารสำคัญอยู่หลายตัวเช่นสารกาบาซึ่งเมื่อก่อนเราเคยฮือฮากัน
ค่ะ อืม ค่ะค่ะ
แล้วก็เป็นสารวิตามิน อี นะครับวิตามิน
ค่ะ
อี แล้วก็เอ่อแล้วก็สารในพวกแกมมาออริซานอลนะครับ
อืม
สำหรับแกมมาออริซานอลนะฮะเป็นตัวที่ที่ดีมากฮะสรรพคุณของมันนะฮะโดยทั่วๆไปแล้วฮะคือแน่นอนเป็น antioxidant อยู่แล้ว
อ้อ
antioxidant คือสารต่อต้านพวกอนุมูลอิสระ
ค่ะ
สำหรับเราเรามาพูดถึงแกมมาออริซานอลเนี่ยสารตัวนี้ก็คือลดลดพวกไขมันนะครับไอไอไอพวกคอเลสเตอรอลไตรกลีเซอไรด์ในหลอดเลือดเรา
อืม
นอกเหนือจากนั้นนะครับสารแกมมาออริซานอลเนี่ยยังมีส่วนช่วยกับผู้หญิงในวัยที่แบบเข้าวัยทองนะครับ
อืม อ้อ
นอกเหนือจากนั้นมีสิ่งสิ่งหนึ่งก็คือสารตัวนี้ช่วยทำให้เรานอนหลับกลางคืนนอนหลับได้ลึกนะครับนอนหลับได้ลึกก็คือแทนที่ว่าเราหลับหลับตื่นตื่นเนี่ยมันหลับได้ลึกมากขึ้นตื่นขึ้นมาเราก็จะไม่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 อ่อนเพลียเพลียแรงเอ่อเพราะในในในทางประโยชน์ทางจริงๆแล้วในทางอาหารเสริมหรือทางยาจริงเนี่ยเราควรจะทานสารสกัดสารสกัดคือมีการแยกเอาไอ้พวกไตรกลีเซอไรด์เนี่ยออกไปก็เหลือแต่สารที่เป็นประโยชน์คือแกมมาออริซานอลล้วนๆซึ่งเรามีความบริสุทธิ์ถึง
อืม อืม อืม
เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ครับ
อืม
ครับ สำหรับสารตัวนี้คุณแป้งรู้ไหมญี่ปุ่นจัดเป็นยาแต่บ้านเรายังจัดยังจัดเป็นอาหารเสริมอยู่ก็เป็นโชคดีของเราที่เราสามารถ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
นำนำมาใช้ได้แพร่หลายทั่วไปแล้วไม่มีผลเสียใดๆเลย